โอ้ โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่โพด นี่มัน ปั๊มน้ำมันหรือสนามดริฟต์รถแข่งโอ้โห ใหญ่แท้ครับ นี่เรากำลังอยู่ที่ ปั๊มปตทอุ้ย โดนรถไล่เลย เมื่อกี้มัวแต่ชมอยู่กับความอลังการของปั๊มปตทท่ารั้วนะครับ เลยไม่ได้ดูว่า <laughs> โดนรถไล่ก็เป็นปั๊มที่มีที่จอดรถเยอะมากๆใครที่ผ่านไปผ่านมาทางนี้คงจะเห็นได้ว่าปั๊มนี้รองรับกับการเติบโตของร้านค้าอีกมากมายที่รอกำลังจะเปิดนั่นหมายความว่านี่คือแหล่งชุมชนแห่งใหม่ของคนท่ารั้วนะครับซึ่งอยู่บนถนนวงแหวนนะครับรอบที่สามซึ่งเป็นรอบนอกของจังหวัดเชียงใหม่ใครที่เดินทางระหว่างอำเภอนะครับ intercity จากอำเภอหนึ่งไปยังอีกอำเภอหนึ่งก็สามารถใช้เส้นรอบที่สามนี้ได้เพราะเส้นรอบที่สามนี้ไม่ต้องเข้าไปพันเกี่ยวกับเส้นที่มีความยุ่งยากทางด้านการจราจรในเมืองนะครับและเราก็อยู่กับปั๊มน้ำมันปตทเอ้ยเออใช่ปั๊มน้ำมันปตท และเราก็อยู่กับ OZAWA RAMEN สาขาท่ารั้วนะครับแห่งนี้นะครับซึ่งก็มาตอบโจทย์ชาวเชียงใหม่นะครับที่เดินทางแบบ intercity นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าวันนี้คนที่นี่นะครับที่มาแวะตรงนี้มีเมนูอะไรที่เขาชอบสั่งรับทานกันเป็นประจำกับ OZAWA RAMEN วันนี้ เรามาเหยียบถิ่นชาวท่ารั้ว เราต้องแสดงพลังของ OZAWA RAMEN ให้คนท่ารั้วได้รู้ว่ามีอะไรอร่อยในเมนูของ OZAWA RAMEN นะครับซึ่งเมนูนั้นก็คือซึกิเมงนั่นเองนะครับใครๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักซึกิเมงนะครับซึกิเมงเนี่ยเป็นราเมงนะครับเส้นสดที่เราเอานะเอาเส้นนะครับเข้าไปจุ่มในน้ำซุป แบบน้ำซุปเข้มข้นพิเศษของเราใครได้กินซึกิเมงนะครับคนนั้นเนี่ยต้องหลงรักเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ลองเดี๋ยววันนี้ผมจะสั่งมาให้ดูนะครับรบกวนขอซึกิเมงหน่อยค่ะ
โอซาวะสึกิเมงได้แล้วค่ะ
มาแล้วครับซึกิเมงถ้วยร้อนของเรานี่ อืม โอ้โหกลิ่นเนี่ย หอมมากเลยนะครับน้ำซุปเนี่ย เป็นน้ำซุปปรุงรสพิเศษ ถ้าใครได้ลองชิม จะรู้ว่าน้ำซุปนี้ไม่เหมือนกับน้ำซุปในเมนูอื่นๆของ OZAWA RAMEN เพราะน้ำซุปเนี่ยจะมีความเข้มข้นเป็นพิเศษใครที่เคยได้ลองทาน OZAWA RAMEN ในเมนูสูตรอื่นๆไปแล้วนะครับนี่คืออีกหนึ่งซุปเปอร์เมนูนะครับที่อยากจะแนะนำให้พวกเราได้ลองทานกันนะครับมีเสิร์ฟแล้วนะครับที่นี่เวลาทานนะครับเราใช้เส้นซึกิเมงนะครับซึ่งเป็นเส้นสดของเราเนี่ยนะครับ ยกเส้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ จุ่มเส้นลงไป แบบนี้ครับให้เส้นราเมงของเราเนี่ยครับ ดูดน้ำดูดซับน้ำซุปขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ซดเข้าไปฮะ อย่าได้แคร์โต๊ะข้างๆครับไม่ต้องหันไปมองเขาครับ เพราะว่าเขาจะนั่งฟังอยู่ด้วยเสียงที่อิจฉามากครับว่า ไปอร่อยมาจากไหนเพราะมันอร่อยจริงๆครับ
Okay.
เพราะนี่คือโอกาสของการ รับประทานราเมงแบบญี่ปุ่นแท้ๆครับแต่ก่อนเนี่ย เข้าใจว่าการซดเส้นดังๆเนี่ยเป็นการเสียมารยาทมันเป็นความเข้าใจที่ ผิด วัฒนธรรมของเขาคือการซดเส้น ที่มีเสียงเนี่ยเพราะเขาต้องการซดน้ำซุปเข้าไปด้วย แล้วมันก็เป็นการแสดงถึงการให้เกียรติเจ้าของร้านนะครับว่าเนี่ย อาหารมันอร่อยฉะนั้นเวลาเราทานเนี่ย เสียงของเราเนี่ยครับซดเข้าไปเพราะว่ามันจะได้น้ำซุป ติดพร้อมเส้นนั่นเองนะครับ เท่านี้ครับ
Okay.
ชาวท่ารั้วทุกคนก็จะได้อร่อยกับเมนูเส้นสึกิเมงซึ่งเป็นเส้นเหนียวนุ่มแป้งเฉพาะพิเศษในสูตรของ OZAWA RAMEN นะครับ พร้อมกับซุปเข้มข้นที่รับรองว่า ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครในประเทศไทยแน่นอนเพราะนี่คือสูตรที่เราพัฒนาขึ้นมาเองหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับชาวท่ารั้วทุกคนนะครับจะได้มีโอกาสทานราเมงอร่อยๆในสูตรแบบซึกิเมง อาหารญี่ปุ่นแท้ๆความดั้งเดิมแท้ๆในราคาปั๊มน้ำมันครับ